สวัสดีค่ะพี่น้อง มาเบิ่งพี่ปุ๊อัปเดตกับข้าวเนาะค่ะเนาะ มื้อวานก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วล่ะ ผัด โอ้ย มือไปโดนคลิปพี่น้อง ก็เลยบ่ได้อันนี้ อันนี้ล่ะ หมูไม้ละ 10 บาทเด้อค่ะเด้อ หมู 10 บาทจ้า ทอดแล้ว ทอดแล้วเนาะ ใหญ่ๆ คือเก่าค่ะพี่น้อง บ่น้อยเด้อค่ะเด้อ บ่น้อยเด้อ ส่ำเก่าค่ะ ส่ำเก่าเนาะ มื้อนี้ก็มีหมูทอดแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อันหนึ่งเนาะ ทีนี้ก็พะโล้นะคะ พะโล้หมูสามชั้นเนาะ ใส่เห็ดหอมนำเด้อค่ะ ยั่วๆ ค่ะ นี่เด้เห็ดหอม ใส่ละ <laughs> นี่พี่น้อง ใส่เห็ดหอมนำจ้า มีเห็ดหอม มีไข่นำเนาะค่ะเนาะ เนี่ย พี่ปุ๊อาจจะบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งดอก แบบพาแต่มั่วแบบอันนั้นอันนี้เนาะ เนี่ย น่ากินบ่จ้า น่ากินบ่ พะโล้ยายปุ๊ เนี่ย นี่ล่ะค่ะ มีพะโล้แล้วเนาะ อย่างหนึ่งกะขาดบ่ได้ก็สิเป็นปลาทูเฮานี่ล่ะค่ะพี่น้อง ตัว 25 บาทนะคะ ตัว 25 บาทเด้อค่ะเด้อ เนี่ย ใหญ่น้อยส่ำใดเนาะ เนี่ย เบิ่งเอา นี่ล่ะค่ะเนี่ย 25 บาท ตัวใหญ่ๆ ไหมคะ คนเนาะ 25 บาท อันนี้เป็นแกงเห็ดจ้ะพี่น้อง แกงเห็ดใส่บวบ ใส่ชะอมเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ฮ้อนๆ อยู่เลยค่ะพี่น้องเนี่ย เฮ็ดแล้วไอ้พี่ปุ๊ก็สิเอาออกขายเนาะค่ะเนาะ เนี่ย หาผักหวานนั่นแหละค่ะพี่น้อง ผักบ่มี ก็เลยได้มาแกงแบบนี้แหละเนี่ย ผสมผสานกันไปเนี่ยเนาะ ทั้งเห็ดทั้งบวบเนาะค่ะเนาะ เนี่ย แซ่บๆ เลยค่ะ เนี่ย เอาละค่ะ เนี่ยล่ะก็สิมีอันแกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ ปลาทู แล้วก็อันนี้แหละ พะโล้ นี่เนาะ แล้วก็สิมาเบิ่งอีกแบบหนึ่ง เนี่ย อันนี้ก็เป็นกะเพรารวมเนาะค่ะเนาะ เนี่ย น่ากินบ่คะ เนี่ย พี่ปุ๊ผัดกะเพรารวมทะเลนะคะ เนี่ย มีหมูสับ มีกุ้ง มีหมึก แล้วก็ลูกชิ้นปลาเนาะค่ะเนาะ ลูกปลาเด้งๆ นะคะ ลูกชิ้นปลา เนี่ย น่ากินบ่คะ พี่ปูสิตักให้เบิ่งว่า 30 บาทของพี่ปูสิได้หลายได้น้อยส่ำใดกะเพราเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งนำกันเด้อ แล้วก็สิมี อันนี้ค่ะพี่น้อง นี่แหละเนี่ย พะโล้พี่ปูนี่ 30 บาท เนี่ยพี่น้อง 30 บาทนะคะ ทุกคน 30 บาท มาเบิ่งกะเพราว่าพี่ปูสิตักได้น้อยได้หลายส่ำใดเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง 30 บาท พี่ปูกะเพรารวม เนี่ย น้อยหลายส่ำใด เอาทุกคนว่าเอา หลายเด้อค่ะ หลายเด้อ เนี่ย เพราทะเลรวมนี่เนาะ เนี่ย นี่ล่ะเนี่ย มาเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะเนาะ เนี่ย 30 บาทว่าซั่น จักว่าแม่นขายเอาโหลบ่หรือขายเอาอิหยังเนาะค่ะพี่น้อง เนี่ย <laughs> คันว่าพะโล้ก็เนาะ 30 บาท กะเพรา 30 บาท นี่ล่ะกับข้าวที่แพงที่สุดในร้านพี่ปุ๊ก็สิมีอยู่สองอย่างส่ำนี้ล่ะค่ะเนี่ย นี่แหละ นี่ ส่ำนี้ล่ะค่ะ โพดโพอยู่เด้เนาะ เอาทุกคนบัดทีนี้ เดี๋ยวพี่ปุ๊ก็สิได้จัดเตรียมของเนาะ คลิปนี้ก็คือสิขอจบแค่นี้เนาะค่ะ เดี๋ยวก็สิได้จัดเตรียมของออกขายบ้าง เดี๋ยวตักกับข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เนาะค่ะ พบพ้อกันอีกคลิปหน้า สวัสดีค่ะ